อย่ามาที่แบบยา
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้บาเต้เพิ่นสิมาอ้อมมักหอย พี่น้องใส่ผักหมเด้อพี่น้องเอ้ย
สูตรเก่าพี่น้องสูตรแต่สวรรค์พี่น้องใส่ผักเลิศแล้วก็ใส่ผักหอมผักยางเทินลืมชื่อเลย
ผักนางเลิศ
อัน
ผักหมผักนางตู้บ่จะใส่
บ่บ่ใส่น้ำตู
บ่จะใส่เนาะ
มันสิมันสิงำ
อ่าหอยอะนะน้องทอง
เพราะเพราะใส่อัน
หอยน้องทองมาขายให้พี่น้อง
นางเลิศเลยพอใส่
ผักนางเลิศลง
อืม
อ้าผักหลายขนาดเลย
มักกินผัก
เออ กินเด้อผักเด้อผักมา
หอยบ่ปานใดดอกมักปานใดอยากผักผักนี่เนาะหน้าตาตัวนี้ข้าวตะกี้เศร้าห้องกับอ้อมเพิ่นกินข้าวตะกี้
ตอนนี้ก็เศร้าห้องเฮ้ย
เศร้าห้อง <laughs> นี่เศร้าห้อง
เออ ตอนนี้ก็เศร้า ตอนนั้นก็เศร้า
เศร้ากับเศร้าผมโดนกาพี่น้อง
อีกบ่โดนก็ไปอยู่เฮือนตัวเองพี่น้อง
แม่นแล้วเนาะเอาหอบหลายปีแล้วเนาะ
ห่อหอบแม่นเลย
ฮอดข้าวอดีตออมหอยแล้วกินออมหอยมื้อนี้
แซ่บๆพี่น้อง
อืม น้องน้องทองเพิ่นก็อันน่ะหาหอยให้เพิ่นหาหอยมาขายมาซื้อบ่หอยมาซื้อว่ะ
ถามเพิ่นมาถามบ่เต้ซื้อบ่หอยเฮาสิไปหามาขายให้บ่เต้ว่าเออเอามาโลดว่ะเพิ่นก็เลยไปหามาขายให้มีน้องทองน้องไอติมพี่น้อง
อืมอืม อ๋อแซ่บ แซ่บแซ่บ
น้องวันใหม่แน่ลูกสาวนางฟ้าแซ่บแน่
แม่นหากันหา
แซ่บแซ่บ
หา แบบนี้มัก
โอเคเนาะ
ออมห้อยแม่นออมห้อยออมห้อย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
เอื้อกับไอ้เคยเพิ่นมาเฮ็ดซาเล้งให้อีพ่อเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ซื้อ
รีกินอ่อมหอยนำกันเลย
ออมหอยออมเขียดเลย ใส่เฮ็ดที่ไปหาเลย
เฮ้ย
การเลยได้
ออมหอย
เจ้าบ้องเนี่ย
ออมห้อยออมห้อย
ออมออมหอยธรรมชาติ
อืม
ไปไปหาชื่อบ่เตะ
ชื่อชื่อกำลังมาขายน้ำก่อนเด้นางน้อยๆนะ
เออ
ผักเรียนหาหอย
ผักโรงเรียน
เอาไปหาหอยแล้วซื้อหอยเด้อเออไปเหรอ
อืม
ไปหอย
อืมเขาผักแล้วเนาะ
อืม
บักบอลมันก็บ่เซ็งเด้อนั่นล่ะ
ที่ชิมหาคนบอก
เตะมักแล้วเนาะอาหารแบบนี้เตะ
เพิ่นเฮ็ดเอง
โดนเลยได้
มาเด็ก
ได้นะ
แบบว่าไปหาในหนองในหยังมานี่นะเบิ่งมากคือสิมักมัก
ลงมือเฮ็ดเองเพิ่น
นั่นนะ
พวกอาหารแบบว่าอยู่ในหนองในหยังไปหาไปหยังหั้นนะเบิ่งมาดเพิ่น
แบบอาหารแบบ
ธรรมชาติ
เบื้องซื้อซันคือบ่เป็นตาแซ่บ
ไป
อืมเตะ
ออมเขียดข่อยแล้ว
กินบ่ไข่นะ
ยาก
สำคัญเลย
กินอยู่กินแบบเป็นมกก็กินอยู่ครับเป็นบ่บ้านได้มก
ปรุงอยู่บ่เนี่ย
ปรุงอยู่
ข้อยบ่มักอันนี้นะกินยากหน่อยดอก
คำเราไปเจาะปอกก้นลง
อ่ะ เฮ้ยขอพูดโจ๊กให้เนาะ
เด้
ที่
บ่
มีแล้ว
เขา
นี่มีมี
เออ
แบ่งกันจานคันเป็นกบอันตัวใหญ่ๆอันเขาเฮ็ดผัดเผ็ดเหลืองๆแล้วก็คือ
กิน
คักอันนี้
กินคือกันเนาะ
อันนี้เลยบ่ปานใด
อืม
ยอมแล้ว
ข้าวเกรียบข้าวคำกินอยู่ประเภท
มื้อนั้นเขาบอกกินเขียวนะฮะ
อืม
บ่เคยกิน
แซ่บคือกัน
ขายาว
บ่เคยกิน
เราบ่เคยกิน
ขาเรียกยาวบ่บ่กินมาหอย
บ่
เด้สินแห้งแม่เพิ่นป้อนนะ
จิ้มแห้ง อืม
ไปอันได้ไปสวรรค์น่ะสิซื้อมาไว้อยู่บางทีก็ไปเวียกมาก็บ่ได้เฮ็ดกินน่ะนะ
ของกิน
ดังไฟบางทีก็ทอดเอา
ในตู้ก็ยันเฮ็ดกินให้หมดอย่าให้หมดก่อน อันนี้ก็เกลียดก็ตะด้นเนาะ
ยังอยู่มื้ออื่นน่ะตำบักถั่วปิ้งปลาทูบอกให้เพิ่นนอนพี่เพิ่นเพิ่นสิเข้าเมื่อพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้เมื่อดอกค่ำแล้วแล้วแหล้วมื้อจึงเมื่ออยากเมื่อนอนพี่แหละมื้อนี้จึงเมื่อ
น้ำเข้าไปไว้นอกจับตื่นก่อนก็นึ่ง
โยมื้อเช้าคันไปหาเลาะซื้อแต่เช้ามาแต่วันเที่ยงแล้วคิดบ่พ้อหวยมันบ่ไปหลับติบ่ะ <laughs> หลับเอาแฮง
มื้ออื่นก็มาบ่เที่ยง
จังว่าเป็นหยัง
มามามา
นี่บล็อกแก้วสั่งเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
อันแม่นบ่อันจอดซิลิอันน่ะฮะเป็นบัง
บ่
อืมเห็นแล้วอืม
น่ะซื้อมาแม่นบ่เออ
บ่ครับบ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
อ่า
อืมเออบ่ได้บ่
สีตัวนี้แหละครับ
ใครว่าลูกเราบ่สำบายนะ
คันบ่อันน่ะฮะเปลี่ยนได้เขาว่าฮะง่ายเด้อบริษัทนี่ฮะ
ใครอยู่ อันบ่ถูกแล้ว อันโตเคลือบอันไม้ก็คักถูกแล้วตัวนี้ฮะสี
บ่
ของแท้
ตัวนี้อ่ะ
เพิ่นว่า
มันเป็นของแท้
เออคันทานแล้วฉันค่อยเพิ่นว่า
มัวเหลือเซ็ตโจรแท้แล้วเหลือ
อืม
อืมปลาไว้มันก็บ่ได้ใช้
ไปเอาไปใช้ให้พี่ให้น้อง
ปลาไว้โดนหลายมันก็อันนั้นแหละ มันก็เบิด
ถ้าเจ้ามีเวียกเอาไปใช้เอาไปใช้
เบิดคุณภาพมันแหละ
มันทาประตูด้วยแหล้ว
ทาประตูอยู่เรือนนะยังบ่ได้ทายังเบิด
เฮาสิเอาสองกล่องแล้วยังบ่พอเอาไปลองก่อนว่ะ
ของ
วิชาการเพิ่นสั่งเพิ่นสั่ง
ของเดียวก็เหลือแล้ว
อืม
อืม
เวลาเราคลนกับอันนั้นบ่ได้ทะบ่ได้หลายพอพิลึก
บ่หลายได้มันเออ
บ่ได้เบิดหลายดอก
มันกับอันหยัง
ทาหลายก็บ่งามเดะทาหลายมันสิออกดำโพด
บ่
เพิ่นว่าชูเฉยบ่เด้เพิ่นว่า
มันสิบ่ออกแบบนี้เห็นบ่สีเหลืองสีแดงกลางๆแบบตับหมูนะคันทาทาหลายๆน้ำหลายแล้วดำบัดนี้
บ่
บ่เป็นตางามบ่เหลือมบ่หยังมันออกการดำโลด
ของสีมันก็ออกคือกันบ่
สีแบบเจ้าเว้าค่ะมันหมดก็ยังบ่ทันได้นำเข้า
ตัวใด
อืมเจ้าเว้าค่ะ
เคลือบฮะแบคเกอร์ฮะ
แบบแบบนี้แหละมีเนาะสีหยาบๆเนาะมีเนาะเนาะ
อืม
ไผไปไผก็เอาแต่สีอัน
ไผบ่
เหลื่อมๆ
อืมมันบ่งาม มันบ่มันบ่แม่นสีไม้
หนัง
มันเป็นสีแดงเลยแล้ว แดงเลือดน่ะ มันบ่ออกแบบว่าไม้สดที่ว่าเขากบมาธรรมชาติ
อืม อันนี้เราทาสีเอาบ่หรือว่าสีอันกะแลกบ่หรือสีหยัง
สีสี
สีฮะ
บ่
สีน้ำนี่แหละ
อืม
มันออกแรงเลือด
อืม
สีวงกบ
หมอน้อยๆไข้แล้วบ่หมอเป็นไข้หรือว่าได
อืมเขาสโลมแล้วหมอ
น้อยเพียงผู้ใหญ่เราลูกกกเรา
เอออะไรผู้ใหญ่เอออะไรก็บ่ใหญ่ปานใดแหละ
ลูกกกเรา
แล้วไปได้บ่นี่
ใส่เหนียว
ไปเหนียว
เฮาคือกันได้ไข่มักไข่เลือดเหนียวอีพ่อหาคันเรากินแบบนี้เรากินบ่แล้วนะ
อืมเด้เอานี่หาหน่อยสิเฮือนฮะโอ้ย
อืม
อะไร
เซ็ตโบเซ็ตโบ
หาก็หาโมงนี่
ไปบ่
นี่ใส่เฮ็ดอันน่ะเฮ็ดฮะ
แหละพี่น้อง หมดแล้วเด้เออเฮ็ดนั่นน่ะเฮ็ดมีเฮ็ดคมมันเด้
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บบ่
เออเจ้าก็กินเนาะเนาะเดี๋ยว
อืมน่ะ กินก็กินเบิดใจบ่กิน
กินบ่
อืม
กินอยู่กินครับกินบ่หลายเลยเว้นนี่
อืม
ก็ข้าเกียจข้าคำกินอยู่เป็นเป็นมกอะ
หักเขียดมันน่ะหาเฮาบ่กินเขียดนะเขียดจะปาดนะ
คือกันแล้วก็บอกนะ
มีทำตะถามหาบ่กินได้เขียดอันนี้ค่ะกินเขียดจะปาดกบก็บ่กิน
อืม
ว่า
อยาก
มันกินเขียดจะปาดอยากเขียดจะปาดอืมเฮาเพิ่นบ่กินเขียดจะปาด
เอ้ยกินเบิด
ข้อยกินแต่กบ กบแล้วกินอยู่
ผัดเผ็ดเนาะกบต้มส้มอันเฮาว่าป่นอยากกินป่น
อืม พวกเขียดพวกอึ่งบ่ปานใด
กินนำกันหลายคนน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อมีแต่สองผัวเมียอุ้มอิมอุ้มอิมมื้ออื่นน่ะแล้วบ่หรือว่าแล้วมื้อเที่ยงแล้วมื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นพุ่น
ไปหยัง
สองมื้อพอแล้วเนาะ
ซาเล้งฮะ
อืมบ่ได้แล้วง่าย
โอ้คันมีเวลาเฮ็ดแต่เช้าจนค่ำจนแลงอะสองมื้อทาสีหยังแล้วเบิดแล้วแล้ว
บ่
มันแม่นหลาย
อันนี้เราค่อยเฮ็ด
โทรมา
โทรมาอีกแล้ว
แล้วล่ะบ่วะ
โทรมาอีกแล้ว
อืมได้ละบ่
เฮาว่าเห็นเราเฮ็ดเราคาเวียกอยู่ว่าเฮาเอามาแล้วแล้ว
สงสัยเพิ่นมีแนวไปแก้ เพิ่นมีแนวไปแก้แล้วเพิ่นจึงเขียวทำอิฐว่าบ่พาวเด้เมื่อยเมื่อยเขาก็นอน
เออ
<laughs> มาคือสิแม่นมีแนวไปแก้แล้วเพิ่น
คือสมมุติว่าไปหาหน่อหมอกหน่อไม้ก็เอามาหลายๆเป๋าแบบนี้นะ
เออ
แม่นแม่น
สงสัยเพิ่นมีแนวอยากไปแก้แล้วเพิ่นจึงเขียวเฮา
โซ
บ่โดนดอก
ร้านขี่ก็คักนะร้านขี่ก็นะ
อืม
หลาย
มีแต่จอดอันนั้นแล้วก็เอาตีนตีนรถใส่
ไปกิน แกงหน่อหมอกหน่อไม้อยู่เขาป่าไปกินข้าวป่าก็คนเครื่องคนของใส่ในซาเล้งนั้น
บ่ดีครับ
ครับ
ว่าง่ายคันเขาไปนี่สบายนะ บัดมาคนยังมาก็ได้
เอาว่าคำมื้อใดว่างๆอันบ่ได้ซื้ออิหยังแล้วก็สิพาไอ้เต้มาเล่นจักมื้อสองมื้ออยู่บ้านพู้น
เล่นไส
ไปเล่นหัวเย็นเขาว่า อันน้ำมันซอดแล้วมันไหลแหละ
เอออยู่บ้านฮะ
อยู่บ้านฮะ
อยู่บ้านนะหัวเย็น
เห็นอยู่แม่ตอนไปเย็นจนหนาวแล้วว่ะ
บอก
อืม
หักบ่เลิกบ่
เมื่อมา เมื่อมหาไซฮะ
อืม
เลิกแล้ว
ละเวลินี่ละไปทะเกละเวเลย
มันเป็นเซติ
บ่แล้ว
ได้อยู่ก็อันนะกระดำอยู่หม่องจุดเดียวอะ
มันแล้วขำเนาะ
อ่าบ่เป็นเซบ่
แล้วมันจะทำ
อืมแล้วจะขำ
แล้วมันจะทำ
อืม
น้ำห่วย
มันเป็น หัวมันเป็นอ่างบัดเดียว
ห่วยเย็นมันหักไหลจะทำ
เย็นจนหนาวเฮ้ย
อ่าง
เฮ้ยบอกเอาลงกับอีนุค่ะ
เห็น
อันนั่นแหละเออเย็นนะดิ
ใสบ่
ใส่
โอ้จะเขียว
อีเป้ข้างใจมันจนเออสั่นกับกับเขามันเย็น
หนาวนะ เย็นจนหนาวอยู่จะกินบ่เย็น
หายน้ำจากกระตุกนี่จนออกเหือแล้วคือคือน้ำเย็นออกจากตู้เย็นน่ะนะเย็นเหมือนนั่นแหละ
โอ้สิมาเย็นครับ
ถ้ามันผ่านหินผ่านหยังเด้
ใครอากาศห่วยไปนอนแช่ก็จะขักเนาะ
มันหนักยุงเด้มันอยู่แคมป่ายุงเด้
อืม
ลิ้นอยู่ในหันระบ่มียุง
อืมเบิ่งโทรศัพท์มึงจะคอเหรอเบิ่งเด้อ
เบิ่งเจ้าของมาไปกับเบิ่งอ๋อเฮานี่เฮานี่นะลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเจอกันคลิปหน้า。